ฮัลโหล สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับ ก็วันนี้นะฮะ อยู่กันใน Minecraft ภาค สิบสี่ ตัวเต็มนะครับผม โอเค วันนี้เราจะมาเล่นเอาชีวิตรอดกันนะฮะ ก็เนื่องจาก part ที่แล้ว ผมไปลบ Minecraft มานะฮะ ก็ทำให้ map หายนะครับ โคตรเสียดายเลย อ่ะ อ่า นี่ก็คือชื่อเซิร์ฟของผมเองนะครับ ก็ Let's Play Season หนึ่งนะฮะ ว้าว คนดูแบบไหนนะ อืม ดูด้วย ไม่มีเหมืองนะ โอเค ไปกันเลย อุ๊ย จึ๊บ อืม ก็อย่างแรกนะครับที่เราต้องทำนะฮะ ก็ <coughs> ตัดไม้นั่นเองนะครับ เพื่อ อ่า เอาชีวิตรอดนะครับ ก็ทุกอย่างก็ต้องเริ่มมาจากไม้นะฮะ ถ้าไม่เริ่มมาจากไม้นี่ก็ไม่รู้จะพูดยังไงแล้วนะฮะ ทุกอย่างก็ต้องเริ่มมาจากไม้ถูกไหมครับ <coughs> เดี๋ยวผมจะเอาไม้เฉพาะ อืม พออยู่ในคืนแรกนะครับ อ่า เปิดซอมบี้ยัง อ๋อ ยังไม่เปิด โอเค นะฮะ อ้าว เจอแกะหนึ่งตัว เราก็ต้องไป เอ่อ หาเหมืองสักหนึ่งที่นะครับ ตรงไหนก็ได้ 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 แป๊บ อืม ตรงนี้นะ อืม ลึกพอใช้ได้นะฮะ อ่ะ ก็เราเจอถ่านก็ต้องขุดถ่านด้วยนะครับ ไป ขุดถ่านไป ยาวๆเลยนะฮะ อะไร ถ่านแค่นี้เหรอ สามก้อนด้วยนะ อืม บ้าตายกระมัง ก็เราต้องไป เอ่อ เอาอาหารด้วยนะครับ แต่ผมเอาหินก่อนนะฮะ หินมันขาดแคลนนะครับผม อ่า อุ๊ย อาจจะอาทาน ปึ๊บ ลงไป เก็บ แจ่มเลย ขุดไปเจอถ่านเฉย ยอด ก็มีห้าก้อนแล้ว วันนี้พร้อมจะไปตัดไม้ต่อ เราต้องไปตัดไม้ต่อก่อน จุ๊บ เจ้าไก่น้อย อืม ล่วงไปนะฮะ ถัดไป แล้วก็เรานี่ก็ต้องการ เอ่อ อาหารด้วยนะฮะ อาหารเราก็ต้องการนะครับผม ไม่มีอาหารก็คือเด็ดมังเท่งนะฮะ ไปเลย ตัดไปเลย กี่นาทีแล้วอะ หึ ดูหน่อยสิ ห้านาทีแล้วนะครับ อ่า แล้วก็ เอ่อ ผมใช้เป็นโปรแกรมอัดที่เวอร์ชั่นไม่ถึง ห้านะครับ เวอร์ชั่นไม่ถึงห้านะ เพราะว่าตัวนี้ผมใช้เวอร์ชั่นอยู่ที่ สี่จุดสี่ แล้วก็จุดสี่ นะฮะ เป็นเวอร์ชั่นในตัวเครื่องนี่เองนะครับ จำได้เจ้าสองวัว นี่ถ้ำนี้ชัวร์อะ ชิหายแล้ว ใช่ป่าวะเนี่ย น่าจะใช่ ใช่เลย นี่ไง แอะแอ แต่แดน ไก่น้อย ย่างมาสองชิ้นเลยนะฮะ โอเค เราไปขุดหินต่อ ก็เป็นหวัดนิดหน่อย คงไม่นิดละมั้ง <laughs> โอเคนะฮะ อ่า ต่อไปครับ ยาวๆเลยนะ ยาวๆเลย ขุดจนกว่า อ่า ที่ขุดหินเนี่ยจะแตกนะฮะ อ่า เรียบร้อย มาดูไก่กันบ้าง อุ้ย ตก กินไก่ เงียบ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  กินอีก เงียบเงียบเงียบ ที่ขุด นี่ แล้วก็ตัด จึ๊บ ก็ขุด กระจึ๊บ อืม เรียบร้อย โอ้ my god โอ้ my god ฮัลโหล ฮัลโหล น่าจะไม่มีใครอยู่ โอเค ไปต่อ ฮัลโหล ตันหรือเปล่า ตัน ตันนะฮะ ตันนะครับ เออ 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 ฮึบ ก็วันแรกนะฮะ ก็ต้องแบบ อ่อนๆนิดนึงนะครับ เราก็กำลังตุนหาตุนเสบียงอะไรพวกนี้อยู่นะครับผม วันแรกก็อาจจะไม่มันอะไรเพราะว่าเสบียงของเรามันน้อยนะครับ เดี๋ยวคุณคอยดูหลังๆแล้วกันนะฮะ ฮึบ โอ้ จะไปสเกเจาะนี่ อุ้ย ปากไฟทำไมอ่ะ อ่า อันนี้ขึ้นไงอ่ะ ขุดไป โอ้ ได้เหล็กสามก้อนเอง ไปหาถ้ำอื่นลงกันต่อ วิ่งเลย วิ่งเลย ฟิว ฟิว เพกลง ลงถ้ำเนี้ย ฮัลโหล ฮัลโหล ตันหรือเปล่า โอ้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  เสียง เสียง อืม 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 ฮัลโหล โอ้ มันจะใหญ่อยู่นะครับเมืองนี้ ฮัลโหล ฮัลโหล เอาถ่านก่อนนะ เดี๋ยวเราต้องขึ้นไปเอาถ่านข้างบนต่อ เน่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 เออ ขึ้นไปเอาข้างบนครับ อึ๊บอึ๊บ <coughs> อืม อยู่ไหนเนาะ อยู่ไหน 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 อ่ะ อยู่นี่ ขุดไป ขุดไปนะฮะ มันอาจจะเสียเวลานิดนึงนะครับ วันแรกก็ต้องเจออะไรที่มัน ต้องไขว่คว้าไว้ก่อนนะฮะ วันแรกนะครับ หลังๆก็ขี้เกียจนะฮะ เรามีของเยอะแล้วขี้เกียจละ <laughs> เก็บไป อ่า ทีนี้นะฮะ ทำโพงก็ขึ้น อ่า อย่างนี้ ที่เหลือรอหาแร่ครับ ตื้อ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  ตัน อืม ถู นึกว่าลึก ที่ใส่ได้ อ้าว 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 เจอถ่านอย่างนี้ เก็บก่อนเลย เรียบร้อย เจ็ด แปด เรียบร้อย <gasps> ชิหายแล้ว มืดตึ๊เลย เท่าไหร่แล้วเนี่ย โอเค ก็ไป สิบเอ็ด นาทีแล้วนะฮะ ก็สำหรับวันแรกนะฮะ ก็ ก็อาจจะมีประมาณนี้นะครับผม แต่อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe จะได้เห็นก่อนใครในสยามนะฮะ แล้วผมก็สำหรับวันนี้ สวัสดีครับ